สวัสดีค่ะฮะนะคะ เรามาดูวิธีการใช้งานของเครื่อง Infusion Pump ยี่ห้อ ENMIND กันนะคะ เรามาดูปุ่มของเครื่องก่อนเลยนะคะ ปุ่มแรกค่ะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง ถัดมาเป็นปุ่ม Purge ถัดมาเป็นปุ่มเมนู ถัดมาเป็นปุ่ม Start ถัดมาเป็นปุ่ม Stop และปุ่มเปิดฝาเครื่องค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานของเครื่องนะคะ กดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้ค่ะ ได้แล้วก็ปล่อยมือค่ะ หน้าจอถามว่าเราต้องการใช้ค่าล่าสุดหรือไม่นะคะ ถ้าใช่ก็กดว่าใช่ ถ้าไม่ก็กดว่าไม่ค่ะ หน้าจอถามว่าเราไม่ต้องการเสียบปลั๊กใช่ไหม ตอนนี้เครื่องยังไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนะคะ เครื่องมีแบตเตอรี่ในตัวสามารถใช้ได้ เก้า ชั่วโมงต่อ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ กดตกลงเลยค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ จะมี สี่ กรอบด้วยกัน กรอบแรกเป็นการกำหนดค่าสารละลายที่เราต้องการให้ ถัดมาเป็นเรทที่เราต้องการให้นะคะ ถัดมาเป็นเวลา ถัดมาเป็นปริมาตรที่คนไข้ได้รับค่ะ เครื่องนี้จะคำนวณค่าให้เราอัตโนมัตินะคะ อย่างเช่น เราใส่ค่าสารละลายที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เรทที่ สิบ นะคะ เวลา สิบ ชั่วโมงจะขึ้นให้เราอัตโนมัติค่ะ เอาใหม่นะคะ สมมุติเราใส่ค่าสารละลายที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ใส่เวลา สิบ นาที เรท หกร้อย จะขึ้นให้เราอัตโนมัติค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราต้องการให้ค่าสารละลายโหลดแบบยาวๆ เราก็ใส่เรทลงไปค่ะ เรทที่ สิบ นะคะ แล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาใส่ค่าสารละลายนะคะ ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เรทที่ สิบ กดปุ่มเปิดฝาเครื่องค่ะ เปิดอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะคะ ปุ่ม Anti Free Flow ค่ะ Clamp Anti Free Flow จะทำการเปิดให้เรา เครื่องนี้จะมีระบบเซ็นเซอร์อยู่ สอง จุดนะคะ ก็คือจุดนี้กับจุดนี้ค่ะเป็นการเซ็นเซอร์ตรวจจับฟองอากาศ และการอุดตันต้นสายและปลายสายค่ะ ทีนี้เราจะเห็นว่าลูกศรบอกให้ใส่สายจากขวามือไปยังซ้ายมือนะคะ ให้เข็มของเราอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ดึงเข้าไปตึงๆเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาเครื่อง แล้วก็ให้เลือกชื่อเซตที่เราใช้ค่ะ สมมุติเป็น เอ็ม อี ยี่สิบ นะคะ แล้วกดปุ่ม Start ได้เลยค่ะ ถ้าหากเราต้องการเปลี่ยนเรทนะคะ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยค่ะ เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ นะคะ เครื่องจะทำการเปลี่ยนเรทให้โดยที่ไม่ต้องหยุดทำงานค่ะ ถ้าหากเราต้องการ bolus นะคะ จะมี สอง จุดด้วยกัน จุดแรกก็คือตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ bolus จุดที่สองก็คือตรงปุ่มกดค่ะ ถ้าต้องการ bolus แบบ manual ก็ให้เรากดปุ่มค้างไว้เลยค่ะ หน้าจอล็อก เมื่อได้แล้วก็ปล่อยค่ะ อีกจุดหนึ่งก็คือตรงหน้าจอนี้นะคะ
ใส่ค่าสารละลายที่เราต้องการให้สมมุติให้ที่ สามมิลลิลิตร นะคะ
bolus เครื่องนี้ได้สูงสุดที่ สองพัน ค่ะ เวลาขึ้นให้เราอัตโนมัตินะคะ แล้วก็กดเริ่ม bolus ได้เลยค่ะ เมื่อเครื่องทำการ bolus เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นค่าเดิมที่เราตั้งไว้ค่ะ เดี๋ยวฮะจะแสดงหน้าจอการแจ้งเตือนของค่าสารละลายใกล้จะหมดนะคะ ใส่ค่าที่ ห้ามิลลิลิตร นะคะ เรทที่ สองพัน ส่วนนี้นะคะเป็นการแจ้งเตือนของค่าสารละลายใกล้จะหมดค่ะ ก็คือจะแจ้งเตือนเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ เมื่อสารละลายหมดแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นระบบ เค วี โอ ให้ค่ะ กดตกลงค่ะ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการถอดสายออกมาค่ะ กดปุ่มเปิดฝาเครื่อง กดปุ่ม Anti Free Flow ค่ะ แล้วก็ดึงสายออกมา ปิดฝา กดปุ่มปิดเครื่องหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้ง เรียบร้อยค่ะ